สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สมายจะมาดูเสริมเพิ่มเติมให้กับทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้ยกเข้าราศีเมษตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา และก็จะสถิตอยู่ในราศีนี้ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 รวมระยะเวลาก็ประมาณ 1 เดือนเต็ม ซึ่งในช่วงนี้ที่สมัยได้ลงคลิปไปเนี่ยก็อยู่ในช่วงระหว่างของดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาในราศีเมษนะคะ ซึ่งอิทธิพลที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาตรงนี้เนี่ยจะมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูและดาวพระเกตุซึ่งดาวมฤตยูและดาวพระเกตุเนี่ยได้อยู่ในราศีเมษก่อนหน้านี้แล้ว และมาประกอบกันเป็น3ดาวแบบนี้นะคะสมัยอยากจะบอกว่าอาจจะก่อให้เกิดเหตุการณ์แบบฉุกเฉินไม่ทันคาดคิด หรือว่าไม่คาดฝันหรือแบบเกิดขึ้นกระทันหันทันทีทันใดมันเป็นไปได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าดาวพระอาทิตย์นั้นไปอยู่ในตำแหน่งใดของแต่ละลัคนาราศีสมัยก็เลยจะมาดูเสริมมาดูเพิ่มเติมให้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่ดาวพระอาทิตย์ได้เข้าไปอยู่ในราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวธาตุไฟนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นธาตุเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะยิ่งส่งผลให้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะ เปล่งประกายจะมีพลังนะคะ จะฉายแสงมากกว่าเดิม เพราะว่ามาอยู่ในธาตุที่เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะคะ เราก็จะไปดูแต่ละลัคนาราศีเลยนะ ว่าจะมีผลเป็นอย่างไรค่ะ คิวนี้นะคะก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ จะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลได้เล็งไปที่ราศีเมษในตำแหน่งภพปัตตนิค่ะ และได้เป็นมหาอุดด้วยนะคะ ตรงนี้บอกเลยปัตตนิหมายถึงความรักหมายถึงคนรักนั่นเองหมายถึงคู่รักหรือว่าคู่หุ้นส่วนคู่ partner ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงคนรักความรักก่อนนะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ เขาก็จะนำลาภผลมาให้คุณ เขาจะนำโชคนำลาภนำโอกาสดีๆมาให้คุณ และพร้อมที่จะสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเอง ไม่ว่าคุณมีความคิดว่าฉันอยากจะทำงานนี้ ฉันอยากจะลองลงเรียนอันนี้ ฉันสนใจเรื่องการแต่งหน้า ฉันจะอยากลองแต่งหน้า คู่ของคุณ แฟนของคุณจะสนับสนุนเต็มที่นะคะ หรือใครที่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับคนโสดนะ มันก็จะตัดเรื่องคู่ออกไป ก็จะเป็นการได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว ประมาณนี้ค่ะ และนอกจากปัตตานิจะหมายถึงคู่รักหรือคู่ สามีภรรยาแล้วเนี่ยก็ยังหมายถึงคู่ partner คู่หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานคุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีทำอะไรแล้วมันส่งเสริมกันทำงานเป็นทีมได้เลยนะไม่มีปัญหามีปัญหานิดๆหน่อยๆมันก็เคลียร์กันได้เคลียร์กันจบทำให้งานนั้นมันบรรลุไปถึงจุดที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ได้ ประมาณนี้นะคะ ดีทั้งเรื่องงานเลยนะ แฟนก็สนับสนุน ถ้าเป็นในเรื่องของที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็ดี ประมาณนี้ค่ะ โอเคเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ